ครับก่อนอื่นสวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมจะมา เล่นดนตรีให้ฟังนะครับ บ่แม่นนะครับผมเว้าเล่นครับมื้อนี้นะครับผมจะมาเป็นหยังครับเวลาแก้ Facebook เวลาลบเพื่อนลบหยังจั่งซี้นะครับเป็นหยังลบทีเดียวบ่ได้สิมีวิธีแก้ไขจั่งใดนะครับ เฮ็ดแบบใดถึงสิลบได้ทีเดียวเพราะว่าบางคนเพื่อนในเฟซนะครับมันหลายๆนะครับเป็น 5,000 เป็นหมื่นเป็นแสนลบเทื่อเดียวเราลบจั่งใดเพราะว่าเฮ็ดจั่งใดก็ได้เฮ็ดแบบวิธีใดก็แล้วก็แล้วนะครับก็ลบทีละอันทีละอันทีละอันมันก็เสียเวลาแม่นบ่ล่ะครับ ดังนั้นผมก็เลยมีวิธีง่ายๆเอามาฝากต้อน พ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมคลิปช่องบักหล่าซอกแซกชาแนลอยู่ตอนนี้นะครับ ครับมันก็ บ่ขั้นตอนก็บ่ซับซ้อนบ่หลายปานใดครับเว้าแล้วก็หาว่านะครับเว้ายาวโอ๊ยนานได้ฟังแท้นานได้เบิ่งแท้นะครับ ทุกอย่างมันต้องมีโฆษณาแม่นบ่ล่ะ เข้าไปเบิ่งคลิปกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาตามไปเบิ่งว่าวิธีการทำทำอย่างไรแล้วก็มันได้ผลจริงไหมนะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube บักหล่าซอกแซกชาแนลด้วยนะครับเด้อมันจะมีหลากหลายให้เราได้ดูคลิปนะครับไม่ว่าเพลงไม่ว่าคลิปหนังสั้น MV นะครับ ก็ทำก็เอาลงช่องนะครับ ฟังเพลงเบื่อก็มีวิธีแก้ไขในด้าน อย่างอื่นนะครับมานำเสนอนะครับถ้าไม่เก่งจริงนะครับไม่รู้จริงนะครับ ก็ไม่ขึ้นชื่อคำว่าป๋องนะครับ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวจะไปเบิ่งกันเลยครับเดี๋ยวเสียเวลานะครับผมจะไม่ทำให้ซับซ้อนนะครับไม่ให้คนฟังให้คนมันง่ายนะครับไม่กี่ขั้นตอน จะต้องทำยังไงอันดับหนึ่งอันดับแรกนะครับในการที่จะทำการลบเพื่อนในเฟซออก ทั้งหมดได้ทีเดียวโดยไม่ต้องทีละขั้นตอนไม่ต้องลบทีละชื่อทีละชื่อให้เสียเวลามันมีวิธีนะครับเดี๋ยวงั้นไปดูกันเลยครับ
ลบเพื่อน Facebook ทีเดียวได้อย่างไร มีวิธีแก้ไขนะครับ ตามผมไปดูเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ ไปที่ Play Store เพื่อไปดาวน์โหลดแอปก่อนนะครับ เพื่อไปดาวน์โหลดแอปนะครับ แล้วก็ค้นหานะครับคำว่า KIWIBROWSER กดเข้าไปครับ ตอนนี้ผมอัปโหลดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ กดเข้าไปจะเป็นรูปนกนะครับ
พอโหลดแอปมาแล้วให้ทุกคนกรอก Gmail ลงด้วยนะครับ เพื่อเปิดการใช้งาน
นะครับกดเข้าไปจะเป็นรูปนกนะครับกดแล้วก็เปิดนะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่ Google นะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่ Chrome มีนะครับ Web Store นะครับ เสร็จแล้วรอสักครู่นะครับ เห็นช่องเล็กๆข้างบนไหมครับช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆยาวๆ นะครับกดเข้าไปครับ เสร็จแล้วเราสักครู่ทำงานนะครับกดภาษาอังกฤษตัวใหญ่3ตัวนะครับ L dot จุดนะครับ O จุด C นะครับเสร็จแล้วก็ กด Recharge นะครับเสร็จแล้วก็สักครู่นะครับให้ท่านแตะไปด้านซ้ายมือนะครับจะเป็นโลโก้ของตัวนี้นะครับของ LOC นะครับ เราก็แตะเข้าไป1ครั้งนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับมันทำงานนะครับพอทำงานแล้วนะครับหน้าจอแบบนี้นะครับให้ท่านนะครับ ก็ขยับซ้ายมานิดนึงอีกนะครับ ไปหาคำว่า เพิ่มในโคมมีนะครับ เราก็เพิ่มนะครับ รอการตรวจสอบพอตรวจสอบเสร็จแล้วก็เราก็สามารถตกลงเลยครับเดี๋ยวรอมันอัปโหลดสักครู่นะครับเพื่อการตกลงการดาวน์โหลดของเว็บไซต์นะครับ มันจะขึ้นในลักษณะนี้นะครับให้ท่านนะครับกดกากบาทตรงนี้ออกไปทันทีเลยนะครับ แล้วให้ท่านมาที่ตัวที่2ครับว่า Tool นะครับ TOOLS นะครับตัวที่2นะครับ กดเข้าไปเสร็จแล้วมาด้านล่างตัวที่3คำว่า FRIENDS REMOVER ตัวที่3นะครับ กดแตะเข้าไปครับ เสร็จแล้วนะครับรออัปโหลดสักครู่นะครับเดี๋ยวมันจะขึ้นนะครับ เสร็จแล้วเราก็สไลด์ขึ้นมานะครับ รายชื่อที่เราต้องการจะลบใครบ้างนะครับเช่นผมยกตัวอย่างนะเช่น1 2 3 4 5 6 เสร็จแล้วนะครับเราก็ จำกัดลบ สไลด์ลงมาคำว่า B Y E B Y E bye bye นะครับเราก็กดแตะเข้าไป1ครั้ง นะครับรอสแกนอัพเสร็จแล้วมันขึ้นลักษณะแบบนี้เป็นวิธีจบนะครับก็แตะคำว่า U N F R I L N D นะครับเสร็จแล้วการที่ลบมันจะลบทีละอันนะครับสังเกตนะครับ ลบไปแล้วนะครับอัตโนมัตินะครับ ลบหายไปแล้วนะครับหลังจากที่เรามีกี่คนกี่คนก็สบายมากแล้วครับเสร็จแล้วโอเคก็คือตกลงครับโอเคเราก็ออกจากหน้าจอครับนี่คือวิธีการทำลบ นะครับวิธีการลบเพื่อนในเฟซเยอะๆนะครับ
เป็นไงครับ ประโยชน์และสาระจากช่องบักหล่าซอกแซกชาแนลพอคงจะเข้าใจกันเป็นบางช่วงบางตอนที่ผมทำคลิปนะครับในการลบเพื่อนนะครับที่คน ยังวุ่นยังหาวิธีในการทำไม่เจอนะครับเยอะๆทีเดียว เป็นพัน 2,000 3,000 5,000 6,000เป็นหมื่นเป็นแสนนะครับคนที่ติดตามแล้วเราจะลบเพื่อนออกอย่างไรให้คนอื่นที่เขาสามารถมองเห็นเราได้แล้วก็ติดตามเราได้นะครับแล้วก็ให้ท่านไปโหลดแอปไปดูคลิปย้ำๆบ่อยๆไม่ซับซ้อนนะครับคลิปผมนะครับง่ายนะครับง่ายกว่าคลิปคนอื่นๆนะครับยังไงถ้าเป็นประโยชน์แล้วมีสาระแล้วก็แง่คิดดีๆนะครับ ลองคอมเมนต์ใต้คลิปช่อง YouTube ป๋อง ลบเพื่อนในเฟซเยอะๆแล้วทุกท่านชอบมักมีปัญหานะครับ ว่าโอเฟซแล้วก็ลบได้ทีละคนทีละคนมันแก้ยังไงก็แก้ไม่ได้ ก็หาวิธีที่จะลบทีเดียวไม่ได้ เพราะว่า ก็ไม่รู้อะนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเราจะ ไป search หาหรือไม่รู้ว่าข้อมูลมันไปหาเราทำไมทำแล้วกับตัวเราทำไมมันไม่ได้ ที่ทำให้ง่ายๆและเข้าใจง่ายคิดง่ายๆนะครับ ผ่านช่องทางบักหล่าซอกแซกชาแนลนะครับ เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่มีหลากหลายนะครับ ที่ หลากหลายครบรสนะครับไม่ใช่แค่ทำเพลงทำหนังสั้นทำอะไร ลงช่องอย่างเดียวนะครับ เราก็สามารถแก้ไขอย่างอื่นได้นะช่วยคนอื่นที่ให้หลุดจากความทุกข์ <laughs> วิธีของป๋องเนี่ยนะครับ ก็น่าจะเป็นวิธีที่ทางออกทางเลือกได้นะครับ ก็ฝากติดตาม นะครับ ช่อง YouTube บักหล่าซอกแซกชาแนลด้วยนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ ช่องของเรามันหลากหลายจริงๆนะคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์แก่ท่านกด Subscribe กดติดตามช่องบักหล่าซอกแซกชาแนลด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงใจให้เราทำคลิปครั้งต่อไปนะครับ ชอบฟังเพลงก็เข้าไปฟังเพลงครับ ชอบคลิปที่มีประโยชน์และแก้ไขปัญหาในด้านทาง อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ในทางอินเทอร์เน็ตก็ เข้ามาดูได้นะครับ ยังไงก็เป็นแรงใจให้ช่องบักหล่าซอกแซกชาแนลช่องน้องใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ